เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศบรูไน บรูไนเป็นประเทศเล็กๆบนเกาะบอร์เนียวถูกล้อมรอบด้วยรัฐสารวักของมาเลเซีย ยกเว้นด้านทิศเหนือที่ติดกับทะเลจีนใต้ เมืองหลวงคือบันดาเสรีเบกาวัน พื้นที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร นี่ขนาดเล็กเป็นอันดับที่สอง ของประเทศสมาชิกอาเซียนรองจากสิงคโปร์ ธงชาติบรูไน ธงชาติบรูไนมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นธงเป็นสีเหลือง เป็นสีธงตะจันองค์สุลต่าน นี่แถบสีขาวและดำหมายถึงที่ปรึกษาชั้นผู้ใหญ่ขององค์สุลต่าน ผ้าตามแนวทะแยงมุมจากซ้ายแต่ล่างขวานีตราตะจันแผ่นดินของบรูไนอยู่กลางผืนธง การปกครองของบรูไน จะเป็นการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุข แบ่งเขตการปกครองเป็นสี่เขตคือ บรูไน และ มูอาลา เบเลตตูตง และเตนบูรง ภูมิอากาศ ภูมิอากาศจะเป็นร้อนชื้นได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทำให้มีฝนตกชุกนะจ๊ะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนมกราคม ส่วนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษาจะมีอากาศแห้งแล้งนั่นเองนะจ๊ะ ดอกไม้ประจำชาติบรูไนนะจ๊ะ ชื่อว่าดอกซินปอ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ดอกซ่านชวา ดอกนี้สีเหลืองมีกลีบดอกขนาดใหญ่ห้ากลีบเนื้อดอกดานจะมีลักษณะคล้ายร่ม